โอ้ย
ผ่านไหมผ่านไหม เอลเอลผ่านไปเอลผ่านไป เฮ้ยเดี๋ยวผ่านผ่านนะไม่ผ่านไม่ผ่านเอาไหมเอาไหมเอาไหม
หัวหน้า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  หัวหน้าเอ้ย เฮ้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 
จังสี่แล้ว นั่นแล้ว
เป็นซุ้มไอ้ต้องแข็งแรง
ฟิตบอฟิตบอฟิตบอ
สู้ สู้ไม่สู้ สู้ครับ เออเอาหนึ่งสองไป
รักปากีที่สุด อาหารอีกเอา อันนี้เด้อันนี้เด้
โอ้ย
อันนี้วัน
อันเพิ่นรอบ่ ถ้าเพิ่นรอต้องเฮ็ดจังไหน
ขอเงินเลย
เอาเอาผ่านผ่าน
เอาผ่าน
อันพา พาที่ยาวๆนั่นติ
เอาผ่านแล้วเอาตัวซอยกันเลยเอา
เอาจักก่อนลูก
บ่บอกหลายดอกครับข้าสิได้บินมาขึ้นนกเจ้าหุ่นว่า
แต่เพื่อนเจ้าบ่าววันนี้จะมาโชว์คำว่าจือบอกให้ดูนะครับ พร้อมยังพร้อมยัง ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานตอนหัวใจแหลกลานเอ้าเทปตำนานหักเขาข้างเดียวเอ้าอยู่ซื่อๆแต่ดันสื่อมือเอาใจไปหาบอนเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เปรี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ จือ
สุรินทร์กินสุราช ทางสารคามนำบ่ต้องเลยครับบ่ต้องมาแลกกันครับ ขอบคุณครับ เอาผ่าน
เป็นทีมงานของ อบตน้องสิทธิ์ครับผม
ทีมเบอร์ครับ
ทีมเวิร์คครับ นี่ทีมปั่นครับปั่น ปั่นป่วน <laughs> ปั่นสล็อต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเราครับ
ดีๆพ่อบ้านใจกล้าใช่ไหม
กลางฉากเลยประเทศไทยโลกน้ำไหนเนี่ย พนมมือประนมมือเจ้าสาวอ่ะเออ เออ
พนมมือแต่เธอนี่แหละเธอไปก็ไปพนมมือแล้วเจ้าสาวเจ้าบ่าวต้องพนมมือ
ไม่นี่ต้อง
พากันก้าวผ่าน คอยให้กำลังใจ นานเท่าไร ก็ยิ่งมั่น ใจในตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป หัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้
เดี๋ยว
ยินดีต้อนรับครับผม จำได้ อย่าพลัดจากหลังเจ้าไปคอยคอยให้กำลัง
บ่ได้ยกนะครับบ่ได้กอดแต่ว่ากินให้กินในปริมาณที่พอเหมาะสำคัญว่ากินเราจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขับรถทางไกลเด้อเพิ่นว่าคันเมาอีหลีก็ให้คนที่เพิ่นขับเป็นนะครับขับไปแทน นะครับ สำคัญนะครับตอนนี้นะครับกินเหล้ากินเหล้ากินยาเนี่ยกินได้โดยพ่อเป็นห่วงนะครับพี่น้อง
บอกน้ำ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 
เป็นห่วงพี่ห่วงน้องนะครับ
โบตัวไปกับเจ้า
ย่าน
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
อันไม่กวาดยืดเสหรือไม่กวาด
เป็นเกิดอุบัติเหตุที่ธุระนะครับก็ไม่อยากว่าไปหรอกฟังนะครับ
อ่า
เตือนเตือนกันจักหน่อยนะครับขันที่กลับบ้านกลับซองกับให้ผู้ที่เพิ่นขับเป็นขับแทนหรือว่าขันว่าท่าน